เสียงธรรมค้ำใจ โดยบ.ธรรมบุตร เสนอตอน จิตสุดท้าย จะไปไหน อ้างอิงจากโอวาทธรรม ของพระอาจารย์วรงคต วิริยธโร หลวงตาม้า แห่งวัดถ้ำเมืองนะ จังหวัดเชียงใหม่ ถ้าก่อนตาย รู้สึกหดหู่ ทุกข์ เพราะขึ้นอยู่กับสิ่งที่คิด สำหรับคนที่ทำกรรมฐาน สวดมนต์ก่อนนอนทุกวัน ก็จะฝันเรื่องของธรรมะ จะปิดการฝันร้าย คนเราไม่รู้หรอกว่า หลับไปเมื่อไหร่ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ฝันร้าย คือจิตสุดท้ายที่จะหลับ กรรมมันจะดึงให้ฝันไปตามนั้น ถ้าเราฝึกทุกวัน สวดมนต์ทุกวัน ก่อนหลับนั้น อารมณ์จะเบามาก จิตนิ่ง ไม่ฝัน พอตื่นก็สวดมนต์ ถ้าตายตอนนั้น จิตเป็นพรหม จะไปพรหมโลก หลวงปู่ดู่บอกไว้ว่า ถ้าในอดีตไม่เคยฝึกจิต ไม่เคยทำกรรมฐาน ฉุดดึงอย่างไร ก็ไม่มาปฏิบัติ ที่เรามาฝึกปฏิบัติกรรมฐาน ก็คือทำต่อจากของเดิม จากจิตที่เคยปฏิบัติ ในอดีตชาติ ชาติหนึ่งชาติหนึ่ง ดูเหมือนเราทำบุญเยอะ แต่รู้ไหม ได้นิดเดียว เพราะมิติเวลาไม่เท่ากัน ชาติหนึ่งของเรา ข้างบนแป๊บเดียว ผม บ.ธรรมบุตร ขอถือโอกาสนี้ น้อมถวายบุญจากการเผยแผ่ธรรมะในครั้งนี้ ให้แก่ครูบาอาจารย์ของผม อันได้แก่ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำ หลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ หลวงตามหาบัว หลวงตาม้า และท่านอื่นๆ ที่มีอุปการะคุณกับผม ที่ไม่ได้เอ่ยนามในที่นี้ ตลอดจนขอแบ่งปันบุญในครั้งนี้ ให้กับญาติธรรมทุกท่าน ที่มาร่วมรับฟังโอวาทธรรม ของครูบาอาจารย์ในครั้งนี้ ให้ได้รับกุศลผลบุญ ไปด้วยกันด้วยเทอญ สาธุ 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 แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ สำหรับวันนี้ ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ